กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Uke-Uke Cast Gaming นะครับเว้ย <coughs> ก็ยังไม่สบายอยู่นะ ก็เลยพัก cast ไป มันดูเสียงเลยว่า Hi ก็ มีน้องในเฟซ ชื่อแบมกากเรื่องของเราเนี่ยแหละ <laughs> ท้ากินน้ำดอยคำเนี่ย อีน้ำมะเขือเทศเนี่ย ก็เลย มาอัดคลิปกินให้ดู แล้วก็จะท้าต่อ คนที่ท้าก็มีเฉโป แล้วก็มีไอพีทนะ ทหารแมวขี่เฟรมไคเซอร์เนี่ย โอเค ก็ ไม่สบายแล้วก็ต้องมารักษาร่างกายโดยการกินน้ำผลไม้กันนะครับ เนี่ยใครว่ากินแล้วมัน รสชาติไม่ดีก็มองในแง่ดีครับกินเพื่อสุขภาพ โอ้ย จะเหนื่อยไปไหน เสียงก็ไม่ไหวนะ มา เทให้เห็น สี เลือดวะนี่ นี่สีเหมือนไอ้เนี่ย เลือดหมูอ่ะ <laughs> เลือดหมูสดนะ โอ้ ตายแน่ จะหายไข้ไหมเนี่ย ตายก่อนเนี่ย อ่ะ กินแล้วนะ ถ้าผมหายไปนานๆก็ เข้าโรงพยาบาลนะครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะนั่นกินละ เลยด้วย อายรสชาติติดปากเลย แต่ก็ พอกินได้ แต่กลิ่นมันไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไปแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย